สวัสดีครับ อยู่กับผมและทีมงาน tdedstarsoccer สำหรับ part นี้เราจะมาวิเคราะห์บอลในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกประจำวันที่ แปด เดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่ลูโดโกเลสเจอกับ เอ เอส โรม่าสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที สำหรับสนามที่จะใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามฮูเวฟามาอารีนานะครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนเกมนะครับทางด้านลูโดโกเลสนะครับผลงานห้านัดที่ผ่านมาก็ชนะไป สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง เป็นทีมจากลีกบัลแกเรียนะครับภายใต้การนำทัพของกุนซืออันเดรอินมุนดาก็เพิ่งพาลูกทีมนะครับเปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี ฮิบาไปด้วยสกอร์ หกต่อศูนย์ ในรายการลีกล่าสุดสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมนะครับก็ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาแต่อย่างใดทางด้านลูโดโกเลสนะครับแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยจะวางซิมอนสลูก้าลงทำหน้าที่เฝ้าเสา และในขณะที่แนวรับก็จะให้ชินซินโยกับเดนนี่กูเปอร์แล้วก็โอลิเวียเวอร์ดอนและอันทอนเนลยานครอปลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านยาคุปิโอโตสกี้กับลิทแล้วก็อีวานยาดานอฟคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลาง แล้วก็จะให้เบอร์นาร์ดเพกเพเต้กับตีอาโกแล้วก็คิลิกเดฟปาดอฟลงทำหน้าที่เป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าตะข่าย ส่วนทางด้าน เอ เอส โรม่านะครับผลงานห้านัดที่ผ่านมานะครับก็ชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เป็นทีมจากลีกกัสโซเซเรียอิตาลีนะครับภายใต้การรับของกุนซือโซเซ่มูรินโญ่เขาเพิ่งพาทีมนะครับบุกไปแพ้กับอูนิเนเซ่ไปด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ ในรายการลีกล่าสุดนะครับสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมนะครับก็จะไม่สามารถใช้งานนิโคโลซานิโอโลนะครับกับจอร์จินิโอไวนัดุลนะครับที่มีอาการบาดเจ็บยังต้องพักรักษาตัวอยู่นะครับแถมยังต้องมาเสียแทมมี่อับราฮัมนะครับตำแหน่งกองหน้าที่เพิ่งมีอาการบาดเจ็บมาแบบสดๆร้อนๆนะครับจากในรายการลีก ทางด้าน เอ เอส โรม่านะครับแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยจะวางมิเลชูวิล่านะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสา และในขณะที่แนวรับก็จะให้จานลูก้ามันซินีกับกิสตรอมลิงและอิบบานเยสลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านเมเมสเซกิเซลิกนะครับกับโมฮัมเหม็ดกามาล่าแล้วก็ไบรอันคริสตันเต้และนิโคลาชาเลฟกี้คอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลาง และในขณะที่แนวรุกก็จะให้สเตฟานเอลชาราวีกับโรเลนโซเปเลลินีคอยปั่นเกมสนับสนุนอันเดเบโรติกองหน้าตัวเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ สำหรับทัศนคติในเกมนี้นะครับทางด้านโรม่านะครับเป็นเจ้าของถ้วยบอลแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกจากฤดูกาลก่อนนะครับก็ได้กลับมาเล่นในรายการบอลถ้วยรอง เป้าหมายคือนะครับต้องการคว้าแชมป์ในรายการนี้นะครับเพื่อขยายความสำเร็จขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งซึ่งกุนซือของทีมอย่างโซเซ่มูรินโญ่นะครับก็มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะเพิ่มสถิติความสำเร็จส่วนตัว โดยเขาเคยคุมทีมนะครับแล้วก็กวาดมาแล้วทุกถ้วยในรายการยุโรประดับสโมสรการจัดทัพจึงเน้นแบบเต็มสูบแน่นอน อีกทั้งคู่แข่งจากลีกบัลแกเรียนะครับอย่างลูโดโกเลสนะครับที่มีประสิทธิภาพทีมนะครับด้อยลงไปจากเดิมเยอะ แม้ว่าจะเป็นฝ่ายบุกมาเยือนแต่โอกาสที่ทางด้านโรม่านะครับจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะกลับออกไปได้มีความเป็นไปได้สูง เพราะฉะนั้นจากเรทราคาที่เปิดมานะครับอยู่ที่หนึ่งลูกยังไงจึงน่าจิ้มทางฝั่งโรม่าเอาไว้ก่อนสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นทางด้าน เอ เอส โรม่าต่อหนึ่งลูกนะครับฟันธงทางด้าน เอ เอส โรม่าชนะ สองต่อศูนย์ ความมั่นใจอยู่ที่ เก้าสิบเปอ เปอร์เซ็นต์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่ลูโดโกเลสเจอกับ เอ เอส โรม่าสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถ้าหากผิดพลาดประการใดยังไงก็ขอไปทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับหรือถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน tdedstarsoccer ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปนะครับว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้ก็ผมและทีมงาน tdedstarsoccer ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม